สวัสดีค่ะ หลังจากที่วันก่อน สาวบอบองเกิลนะคะ ได้ไปออกงานแล้วก็ไปเต้นเพลง Dance Performance นะคะ ก็ วันนี้แอดก็เลยเอาภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ รวมถึงคอมเมนต์ต่างๆถึงน้องด้วยค่ะ
前方超爱已经在狂笑，Baby，这一加速度飙到最高。
คอมเมนต์แรกนะคะ ก็ เป็นคอมเมนต์ที่แปลในเว่ยป๋อนะคะ เขาบอกว่าเวทีระหว่างอาจารย์หวงปัวและบงบงดีมาก เจิ้งไหนซิงสวยมาก เจิ้งไหนซิงฆ่าคนดูทั้งหมด เนเน่แสนหวานบนเวทีวันนี้ยอดเยี่ยมมาก เต้นได้หล่อมาก เนเน่ดึงดูดสายตาฉันอยู่ตลอดเวลา สีผมแบบไหนก็โดนใจ ความรู้สึกที่ได้เห็นเนเน่คือเนเน่สวย สวยจริงๆ อืม ความเห็นที่สองนะคะ จากเนติเซนจีน เขาบอกว่า เขาบอกว่า ฉันดูเธอล่าสุดน่าจะตอนช่วง สองศูนย์สองศูนย์ รอบ final เด็กหัวทองคนนั้น ฉันพูดได้เลยว่าเธอนั้นพัฒนาขึ้นมากจริงๆ ทั้งภาษา ทักษะการเต้น ร้อง inner เธอดีมาก ดีมากจริงๆ ฉันไม่ค่อยอยากจะเชื่อว่าเธออายุ ยี่สิบสาม แล้ว เธอและวงควรจะดังกว่านี้ สู้ๆนะเนเน่ และอีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะในเว่ยเหมือนกัน เขาบอกว่าคุณมีเสน่ห์มากละลายแล้ว ใจสั่นเมื่อได้สบตาคุณ ขอเป็นส่วนหนึ่งในใจคุณ คุณสวยที่สุดในระดับจักรวาล อิจฉาคุณที่จะได้คุณเป็นแฟน คุณเอาหัวใจผมไปหมดแล้ว เพลงแรกแม่จีนชอบท่าจบเน่กันเยอะมาก แบบ feel นั่งลงเท่ๆแล้วหน้าจิกให้อารมณ์แบบถ้าแน่ก็เข้ามา อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นคอมเมนต์จากใน Twitter นะคะ เสียงฮือฮาตอนเน่โซโล่นั้นทำฉันใจฟูแบบพูดไม่ออกบอกไม่ถูก เน่ทำได้แล้ว เน่เก่งมากๆ เน่เหมาะสมที่จะอยู่บนเวทีท่ามกลางแสงสปอตไลท์ที่สุดเลย แต่ถึงแม้จะเปล่งประกายมากแค่ไหน เราก็ยังจะสนับสนุนลูกต่อไป เพราะตอนนี้หลงจนไปไหนไม่ได้ละจ้า สำหรับเน่คือรู้สึกได้ว่าแฟนคลับน้องเพิ่มขึ้นในทุกๆงานที่ออกสื่อ มีเสียงคนเรียกชื่อน้องเพิ่มขึ้น คน คนแบบมารุมน้องเพิ่มขึ้น เสียงกรี๊ดมากขึ้นอีก คือดีใจแทนเนเน่เลย แล้วก็ชอบที่ได้เห็นเขาเติบโตในไปแบบก้าวกระโดดแล้วมั่นคง แบบดีใจมากที่ทุกครั้งที่ออกงานจะมีคนมาชมเยอะขึ้น แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีความสามารถวิเศษเต็มกระเป๋าเหมือนโดเรมอน คิดอยากจะหยิบความสามารถด้านในออกมาใช้ก็ได้ ภูมิใจ